มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ เราทำฟอร์มไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะ คราวนี้เนี่ยผมจะขอกลับไปในส่วนของโลโก้นะ ทำไมถึงมาเพิ่มโลโก้ช่วงนี้ทำไมไม่เพิ่มตั้งแต่แรกนะครับ ก็สมมติถ้าเราดีไซน์อะไรก็แล้วแต่ หรือทำฟอร์มอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งเสร็จสรรพแล้วเนี่ย เราต้องการเพิ่มเติมบางอย่าง เราจะทำยังไง สมมติเราจัดหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว เทมเพลตของเรา เราต้องการให้โลโก้เราไปอยู่ในนี้ครับ เราจะทำยังไง จุดประสงค์ผมพยายามจะโชว์ วิธีการตรงนี้ให้กับทุกคนได้เห็นว่าถ้าเราเพิ่มมันเข้ามา เราต้องไปทำกระบวนการไหนเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เหมาะสมอะไรประมาณนี้แหละครับ เนาะ คราวนี้เราเริ่มจากการ เพิ่มตัวโลโก้กันดีกว่าครับ ตอนนี้ฟอร์มเรายังไม่ต้องเรายังไม่แตะนะ เราก็ไปในส่วนของกลุ่มเนาะ คราวนี้ในกลุ่มเนี่ยตอนนี้เราควรจะต้อง แตกแตกกลุ่มออกมาโดยการ ungroup ก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ กลุ่มก็จะหายไป ต่อมาให้เราไปที่ insert ด้านบนนะครับ ที่ survey screen นะครับ ที่ insert ด้านบน เราคลิกลูกศรเนาะ ในลูกศรเนี่ยมันก็จะมีคำว่า media อยู่ นะครับ ที่ผมพยายามเอาเมาส์ไปชี้ให้เห็นนะครับ เราก็กดลูกศรแตกลงมานะครับ เราก็จะเห็น image image อยู่ในนั้น เราก็เลือก image ตัวนี้เข้ามา จากนั้นเราปรับแต่งตามความเหมาะสมเลยครับ เราอยากจะให้อยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็ ทำให้เลขใหญ่แค่ไหนก็อยู่ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ ว่าเราต้องการที่จะให้เลขใหญ่แค่ไหน เช่น position ตรงเนี้ยตำแหน่งแกน x โอเคหรือยัง ตำแหน่งแกน y เนี่ยโอเคหรือยัง ผมปรับเป็นสองแล้วกันแกน y นะครับ เพื่อให้มันไม่เลย พื้นที่ที่เราต้องโชว์ เวลาเราเอาไปทำการรันงานนะครับ จากนั้นเนี่ยขนาดของเขาเนี่ยเราควรจะต้องให้ขนาดเท่าไหร่ เช่น ผมต้องการสักหนึ่งร้อยก่อน enter นะครับ ให้ตั้งต้นเอาไว้นะแล้วก็ สูงหนึ่งร้อย นะครับ ให้ตั้งต้นเอาไว้ แบบนี้โอเคหรือยัง ถ้าไม่โอเคเราต้องทำยังไงก็ปรับไปตามรูปแบบ ความเหมาะสมของเราเลยฮะ ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็อันนี้สักสี่สิบแปดดูสิ นะเราลองก็ลองกดดูนะครับว่าโอเค โดยพื้นที่ที่ ที่เราให้เขาอะฮะ คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ไม่เกยเส้นแล้วก็ไม่เลยขึ้นไปข้างบนนะครับ คราวนี้ เราก็ทำการใส่ภาพต่อ ภาพผมเคยใส่ไปแล้วเนาะ ผมก็จะคลิกตรงนี้แหละที่ image เนี่ย image สี่เนาะ ผมเปลี่ยนเป็นโลโก้ก่อนอะ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ชื่อ image underscore logo เนาะ ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ เราจะทำอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ย ภาพที่อยู่ด้านในเนี่ยครับ เราก็ไปเลือกที่ property ที่ image เนี่ยฮะ แล้วเราก็ไปทำการเลือกภาพที่เรามี ถ้าหากว่าเราไม่มีภาพแบบนี้นะครับ ผมมีแล้วเนาะ ผมก็จะเลือกแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆ หรือทุกๆคนที่ทำใหม่เลยไม่มีนะฮะ เราก็ทำการ add ภาพตรงนี้เข้ามา กด add an image file เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็เลือกภาพที่เราต้องการจะนำเข้ามา แล้วก็เลือกของผมก็จะทำตัว J แล้วก็มีวงกลมครอบง่ายๆเอาไว้นะครับ แล้วก็ import เข้ามาโดยการกด open พอกด open แล้วเนี่ยเขาก็จะมาโชว์แบบนี้ให้เราเลยนะครับ position ก็จะเป็นแบบ fit ให้ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหน center fit อะไรต่างๆ ก็เลือกได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้ตัว logo for test นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้โลโก้เข้ามาแล้ว ส่วนตำแหน่งตรงกลางไม่ตรงกลางก็ไปลองปรับแต่งดูตาม position ตามไซส์นะครับ แล้วก็ลองเล่นดู คราวนี้ผมจะเลื่อนตัวโลโก้ลงไปข้างล่างก่อน ไปข้างล่างนี่คืออยู่ข้างล่างฟอร์มหนึ่งนะครับ ผมก็เลือกจุดๆๆโดยการเลือก image logo ก่อนนะ แล้วก็เลือกจุดๆๆเนี่ย แล้วก็ไปที่ reorder แล้วก็ไป send backward นะครับ มันก็จะไปอยู่ใต้ฟอร์มหนึ่ง แต่มันอยู่ข้างบนสุดของตัว template ที่เราจะมากรุ๊ปกันนะครับ เราก็ทำการเลือกทั้งหมดเลย จากนั้นเราก็กรุ๊ปปกติเลยครับ โดยการกดจุดๆๆนี่แหละ แล้วก็ไปกรุ๊ปเขา ตั้งชื่อใหม่นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ แล้วแต่ครับ ผมพยายามจะเอาชื่อข้างหน้าไว้ให้ได้ดูกันว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะเราได้แล้วครับ group template นะครับ ประโยชน์ของกรุ๊ปตัวนี้ครับทำไมต้องกรุ๊ปเราทำเป็น template ขึ้นมา แล้วเราเกิดมีมากกว่าหนึ่งหน้าขึ้นมา หมายถึงสกรีนมีมากกว่าหนึ่งสกรีนขึ้นมา เราสามารถที่จะก๊อปตัว screen template เนี่ยฮะ ไปวางไว้อีกหน้าได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการเพิ่มสกรีนเข้ามา ผมจะเพิ่มที่ตรงไหน ถ้าสังเกตดีๆด้านบนจะมีคำว่า new screen ครับ เวลาเรากดฮะ มันก็จะมี blank กับตัว scenario ตัวนี้ครับ ให้เราเลือกว่าอยากได้แบบไหน เบื้องต้นเนี่ยผมจะเลือกแบบ blank ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ import มาแล้วก็ให้สไตล์การเปิดของเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันนะครับ เวลาเราไปที่ survey screen หนึ่ง แล้วก็ไปที่สกรีนสองนะครับ ซึ่งสกรีนสองเนี่ยผมใช้สกรีนสองไปก่อนละกันชื่อนี้นะครับ เวลาเราต้องการจะ copy group ตรงนี้มาวางไว้ที่สกรีนสองเช่น ผมต้องการ copy group template จากสกรีนของ survey screen เนี่ยมา ผมก็ไปที่นี่นะ เลือกกรุ๊ปเสร็จผมก็กดจุดๆๆผมกด copy หลังจากนั้นผมมาที่สกรีนสองนะฮะ แล้วผมก็คลิกจุดๆๆเหมือนกัน แล้วผมก็ paste ลงที่นี่ สังเกตไหมครับว่า template ที่เราเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ฮะ ใน survey underscore screen ณ ปัจจุบันตอนนี้ถูก copy มาแล้วก็มาวางไว้ในสกรีนสองเรียบร้อยแล้ว โดยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมากมากกว่านี้เลยนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ ตัว template อ่ะเป็น เอส สอง แล้วกันครับ เอาง่ายๆก็คือสกรีนสองนะ เพื่อไม่ให้ให้มันดูแตกต่างครับ เพื่อไม่ให้มันเหมือนกัน แล้วก็สับสนนะครับ เราก็ได้สกรีนสองมาแล้ว แล้วก็ group template มาแล้วนะครับ คราวนี้ไหนๆเราก็สร้างขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็เราจะเอาหน้านี้เป็นหน้าเหมือนกับขอบคุณที่ทำการ survey กับเรา เราก็จะมี thank you อยู่ตรงนี้สักหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการใส่ข้อความสักหนึ่งข้อความ เดี๋ยวผมขอแตะ ungroup ตรงนี้ก่อนละกันนะ เพื่อให้มันดู เอามามา match มากรุ๊ปกันใหม่ที่หลังได้นะครับ คราวนี้ผมต้องการข้อความสักหนึ่งข้อความตรงนี้แล้วกัน เนี่ยก็คือ text detail ผมก็ copy ตรงนี้เลยนะครับ copy ตรงนี้ก็ได้ หรือจะ import ใหม่ก็ได้นะครับ text label ตรงนี้ครับ ก็ import ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ณ ตอนนี้ผมใช้วิธีการ copy ตรงนี้เอานะครับ copy แล้วก็ paste คราวนี้ผมได้ text ตรงนี้มาแล้ว ผมจะย้ายลงมาข้างล่างครับ ผมก็ลากลงมาเลยง่ายๆครับ แล้วผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า thank you นะครับ ผมก็เปลี่ยนข้อความใหม่อ่ะผมใส่คำว่า thank you แล้วคราวนี้ผมอยากให้ข้อความใหญ่ขึ้น ผมก็ไปที่ font size เนาะ แล้วผมก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นโดยการทดลองใส่จาก สิบสี่ เป็น สิบหก ถ้าไม่พอก็เป็น สิบแปด ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยครับ เราก็ลองเล่นดูครับ ตรงนี้ครับ ตรง properties นะครับ ที่ชิ้นส่วนหรือว่า label เหล่านั้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนสีสักนิดนึงให้มันดูสวยงามนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ให้มันดูบางลง อันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เราก็เซฟสักหน่อยนะครับ Ctrl S หรือ save ก็ได้ ตอนนี้ผมก็ได้เทมเพลตสองตัวแล้วนะครับ เป็นเทมเพลตที่เป็น survey screen อันนี้เปลี่ยนเป็น thank you screen ก็แล้วกันนะครับ อ่า thank you screen เอาแบบนี้แหละ ที เอช เค นะครับ อ่ะ thank screen ก็ได้ครับ โอเค เราก็ได้ template สองตัวแล้ว เห็นไหมครับ สกรีนสองสกรีนนะครับ ใช้คำนี้น่าจะเหมาะกว่าครับ คราวนี้เราก็ทำการเซฟให้เรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการเขียนโค้ดให้อีเมลเนี้ยโชว์อีเมล ช่องอีเมลเนี่ยโชว์อีเมลของเราขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของชื่อที่โชว์เป็น text ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราอยากจะโชว์แบบไหนนะครับ เราก็ทำการโชว์ได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม submit เนี่ยจะให้ทำการเป็นเหมือนกับเป็นโชว์สีเทาไว้ก่อนกดไม่ได้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่กรอก name นะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวจะแนะนำจะสาธิตวิธีการทำให้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ